ผมก็เลยต้องเอาเอาไอ้เครื่องฟอกอากาศสามร้อยเครื่อง
อืม
ค่ะ
เครื่องเครื่องกรองน้ำอีก สี่พัน ชุด
ครับ
ค่ะ
เอาไปรุดสต็อกได้เงินมาหลายล้านก็เอามาทุ่มตรงที่ดินตรงลพบุรีเนี่ย
อืม
ค่ะ
ครับ
เพื่อที่ขุดทะเลสาบให้เสร็จ
อืม
ค่ะ
เมื่อเราขุดเสร็จเนี่ยฝนก็ตกพอดีน้ำมันก็เต็มทะเลสาบก็สวยไง
อืม อืม
อา
แต่เราก็สองคนเนี่ยนะก็ต้องไปปลูกต้นไม้ก็ไปขอที่กรมป่าไม้มาต้นประมาณสักคืบหนึ่งเนี่ยแล้วก็มาปลูกให้มันเป็นป่าเพราะเราต้องการสร้างป่า
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ให้ชาวบ้านในช่วยกันไปปลูกอะไรแบบนี้
อืม อืม
แล้วก็พัฒนาที่ตรงนี้มานึกว่าจะขายได้มันก็ขายไม่ได้นะเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีไม่มีคนจะจะมาผ่อน
อืม ค่ะ
ครับ
สุดท้ายเราก็เป็นหนี้ธนาคาร
ค่ะ
อืม
นะเป็นหนี้ธนาคารเราก็บอกธนาคารว่าให้มาเคลียร์ตอนนั้นมีหนี้อยู่ประมาณสามสิบแต่ว่าธนาคารไม่มาเคลียร์เรา
ครับ
เลยไปอีกสามปี
ค่ะ
เลยไปอีกสามปีจนกระทั่งถึงปีสี่สามไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยตอนนั้นเขาคิดตั้ง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่านโยบายตอนนั้นคือรัฐบาลกับโดน
โอ้
ไอ เอ็ม เอฟ
ครับ
บังคับให้ขึ้นดอกเบี้ยสิบเก้า เพื่อให้คนที่อ่อนแอตายไปเลย
อื
แบบนั้นไอ้เราก็ตายกันตอนนั้นช่วงนั้นตายไปเยอะ
ม
ครับ
ค่ะ
คือหมายว่าธุรกิจเจ๊งกันไปเยอะ
อืม
เราเองก็กลายเป็นหนี้มีห้าสิบกว่า เอ็ม
อืม
ห้าสิบกว่าล้าน
อืม ครับ
ธนาคารก็เรียกไปคุยปีสี่สาม
ครับ
แล้วก็ตกลงกันว่าเขาจะเอาโรงงานเราไปโรงงานทำเครื่องฟอก
อืม
ค่ะ
ครับ
ออฟฟิศเราที่แถวตรงตั้งรถเสงเนี่ยแปดสิบกว่าตารางวาเอาไป
ครับ
แล้วก็จะเอาบ้านไป
ครับ
ตกลงก็จะเอาบ้านไปก็เลยกลับมากลับมาที่บ้าน
อืม
เรียกลูกว่าเฮ้ยนี่เขาจะยึดบ้านแล้วนะ เราก็จะต้องไปหา
อ๋อ
ค่ะ
อพาร์ตเมนต์อยู่แล้ว
อพาร์ตเมนต์อยู่ ครับ
อืม
เนี่ยก็ระหว่างที่ตรงนั้นอ่ะเราก็เลยเดี๋ยวทุกคนมันจะขวัญเสีย
อา
อืม
ผมก็เลยบอกงั้นมาที่ห้องห้องนอนผมแล้วกัน
ค่ะ
อา
แล้วก็ตะโกน พรุ่งนี้เราจะดีขึ้น
เราจะดีขึ้น
อืม
เราจะดีขึ้น
เราจะดีขึ้นทุกวัน
เราจะดีขึ้นทุกวัน
อืม
ก็ตะโกนในห้อง
ค่ะ
เพื่อให้เกิดพลังใจกำลังใจแล้วก็ทุกคนจะได้ไม่ไม่เสียขวัญ
เรียกขวัญ
อืม
อืม
แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานธนาคารก็โทรมา
ค่ะ
ว่าเขาจะไม่เอาบ้านละ
ครับ
เออเขาจะเอาที่ดินที่ลพบุรีหกสิบเจ็ดไร่ไปแทน
อืม ครับ
ค่ะ
เขาให้เราอยู่แต่ว่าเราก็ต้องผ่อนบ้านเขาผ่อนผ่อนเอเอเงินนะ
อืม
ครับ
ทุกๆเดือน
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ธุรกิจผมก็หมดแล้วสิเพราะว่า
อืม
เครื่องฟอกหมดแล้วเพราะขายขายไปแล้วโรงงานก็ไม่มี
ไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
เออเครื่องกรองน้ำก็ไม่มีตกลงเราไม่มีธุรกิจอะไร
ค่ะ
อืม
เราเหลือแต่ที่ดินอยู่สี่ร้อยกว่าไร่
อืม
ครับ
สี่ร้อยแปดสิบแปดไร่จากทีแรกมันห้าร้อยกว่าไร่ก็ให้
ค่ะ
ครับ
ธนาคารเอาไปหกสิบเจ็ดก็เหลือ
อา
สี่ร้อยแปดสิบแปด
ค่ะ
ครับ
เราก็เลยเอ๊ะเราจะทำอะไรก็เลยตะหลังพอมาแล้วก็พยายามที่จะหาก็ปรากฏว่าไอ้เครื่องไอ้ แก้วมังกร
อืม
ครับ
ไอ้ผลแก้วมังกรสมัยนู้นน่ะมันแพง
ครับ
เราก็เลยไปซื้อกิ่งพันธุ์มาเพื่อที่จะทำปลูกแก้วมังกรในที่ดินของเรา
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าแต่ว่าพอหลังจากที่เราปลูกไปไอ้ราคามันก็ตกลง
อืม
อืม
มันก็ตกลง ไอ้ธนาคารที่ให้เราผ่อนเนี่ยเราก็ผ่อนบ้างไม่ได้ผ่อนบ้างเพราะว่าเงินมันไม่พอไงใช่ไหมเราก็พยายามที่จะผ่อนนะแต่ว่ามันผ่อนไม่ได้เพราะว่าไม่มีเงิน
อา ครับ
และแก้วมังกรนี่มันจะมันจะให้ผลผลิตประมาณสักห้าหกเดือน
อืม
หลังจากนั้นก็จะไม่มีไม่มีรายได้ เราก็ต้องหยุดผ่อน
ครับ อืม
ตอนนี้พอ พอแก้วมังกรเนี่ยทำแล้วมันผลมันไม่พอเราก็ต้องพยายามหาว่าเราจะทำอะไร
อืม ค่ะ
ก็เลยมาคิดว่าเออเราน่าจะทำปุ๋ยนะเราก็ไปเรียนรู้จากการเกษตรธรรมชาติมั่งไฮโดร
ครับ
ค่ะ
โปนิกมั่ง
คือลองผิดลองถูกมาเยอะ
อ่า
ทุกอย่าง
มาก
ก็ก็ลองทำปุ๋ย
เออ ครับ
ค่ะ
อันนี้ปุ๋ยเนื่องจากว่าบางยี่ห้อขายสองร้อยบางยี่ห้อขายแปดร้อย
อืม
ครับ
เอ๊ะเราก็บอกเอ๊ะต้นทุนมันไม่กี่บาทนะเพราะเราศึกษาแล้วเนี่ยเราก็เลยไปลองทำปุ๋ยผมก็ซื้อเครื่องมาตัวหนึ่ง
อืม อืม
อืม
พอบอกว่าเครื่องตัวนี้นะผมทำวันนั้นนะวันแรกเลยนะ
ครับ
ผมทำได้หนึ่งพันขวด
ค่ะ
รู้ไหมไอ้พันขวดนี่ผมขายปียังไม่หมดเลย
อืม พันขวดนะคะ
พันขวดขายไม่หมดผมก็เลยต้องมาใช้ในสวนเราไงเพราะสวนเรานี่ผมมีแก้วมังกรอยู่หมื่นหกพันต้นแล้วมีลำไยอีกหกพันต้น
ปี ค่ะ
ครับ
ก็ตกลงไม่ได้ขายหรอก
อืม
อืม
ใช้เอง
ทำไมถึงขายไม่ได้เออทำไมถึงขายไม่ได้รู้ไหม
ใช้เอง อืม
ค่ะ
เวลาผมก็ให้ลูกเนี่ยไปขาย
ครับ
ไปขายเพราะลูกลูกเนี่ยคือช่วงนั้นเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดี
อืม
เออน้องบีเนี่ยก็จบมาจากรังสิตเนี่ยเขาก็จึงไม่มีงานทำ
ครับ
ค่ะ
ก็ให้เขาไปเดินขาย
ค่ะ
อืม
เออร้านค้าก็จะบอกว่า no name ไม่
อืม
เออ
มีชื่อ
ฉันไม่
อืม
ใช่ไหม
รู้จักอืม
แล้วก็ถ้าจะให้ขายก็ต้องวางวางฝากไว้
อา
อืม
ฝากเขาเรียกว่าฝากขาย
ครับ
ค่ะ
ถ้าขายได้เราถึงจะให้เงิน
ค่ะ
โอ้นี่เราฝากขายไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราก็ไม่มีเงินเราต้องการเงินสดไง
อื
ครับ
ก็ตกลงก็คุยไม่ได้ก็
ม ค่ะ
ก็ตกลงว่าปุ๋ยนี่เราก็เจ๊ง
ล้มเลิก
เพราะว่ามันไม่มีคนจะซื้อ
เจ๊งไป
ครับ
คนไม่คนไม่มีคนซื้อพ่อค้าก็ไม่เอาไปขายเพราะว่า
อืม
ค่ะ
no name แล้วก็ต้องการ
อืม
แบบฝากขาย
เครดิต
อื
เครดิตซึ่งเรา
ม
ครับ
ทำไม่ได้เงื่อนไขตรงนี้เราทำไม่ได้
ค่ะ
แต่นี้พอทำถึงตรงช่วงช่วงปุ๋ยไปแล้วเราเอ๊ะทำยังไงดีตกลงไอ้เครื่องเมื่อกี้นะผมใช้แค่วันเดียวเอง
ครับ อา
ต้องหาเซลล์ให้ให้เซลล์ที่ขายเครื่องผมเนี่ยไปขายที่อื่นเป็นมือสองเ
ค่ะ
ครับ
ราก็ยอมขายขาดทุนไป
อืม
อืม
แล้วพอหลังจากนั้นเราก็มาทำ อาหารเสริมกุ้ง
อืม
อาหารเสริมกุ้งเนี่ย เราคือผมผสมสูตรเสร็จแล้วผมก็ไปที่ฟาร์มส่งให้ให้ลูกชายคนเมื่อแก่ให้ให้น้องบีเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ไปขายทางใต้เขาก็ไปขายที่ฟาร์มแล้วผมก็ไปคุยกับเจ้าของฟาร์มเจ้าของฟาร์มก็บอกเฮ้ยอาหารเนี่ยดีมากเลยนะกุ้งมัน
ค่ะ
อา
กระโดดสูงกว่าเก่า <laughs> สูงกว่าที่เขา
กินแล้วไง พอกินแล้วกุ้งกระโดดสูง
กินแล้ว แสดง
เออ
มาก
ว่ามันแข็งแรงใช่ไหมแสดง
อืมอืมอืม
อา
ว่าอาหารเราดี
ค่ะ
อืม
ก็แต่ว่าตอนนี้เราก็ขายเขาเนี่ยเราก็ขายได้ไม่มากก็ต้องไปขายมากแล้วต้องไปที่ร้านค้า
ครับ
อืม
อ่าก็เหมือนเดิมอีกแล้วร้านค้าบอกว่าต้องฝากขาย
No name
no
อืม
อืม
name
no name ฉันไม่
อืม
แล้วก็อ้าวเราไม่มีไม่รู้จักชื่อนี้ไม่มีไม่มีใครรู้จัก
รู้จัก
ครับ
ก็
ตกลงก็
เจ๊งอีก
ก็เจ๊งอีก
โอเค
<laughs> ก็เจ๊งอีกเสร็จแล้วก็เราก็มีฟาร์มบางฟาร์มเนี่ยนะเขาซื้อไป
อืม
ค่ะ
ครับ
ซื้อไปเนี่ยไม่ไม่จ่ายตังค์ เอาไปแล้วส่งไปแล้วเขาไม่จ่ายตังค์แล้วก็นัดว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราสุดท้ายเขาก็ไม่มา
ค่ะ
ครับ
ไม่มาเนี่ยนะผมทำไงผมก็เลยต้องกับคุณทัศนีเนี่ย
ขับรถไป
ก็ต้องขับรถตอนนั้น ผมเนี่ยก่อนหน้านี้ตอนที่เครื่องฟอกขายดีนะเรามี
ค่ะ
ครับ
เรามีรถ บี เอ็ม ซี เจ็ด
นี
แต่พอมาช่วงที่เราทำอาหารกุ้งเนี่ยเราคือเราเจ๊งไปแล้วเนี่ย
่
เดิน
ครับ
มันก็เหลือรถกระบะก็สองคนก็เอารถกระบะวิ่งไปทางใต้เนี่ย
กระบะ
ค่ะ
เออ
แล้วก็ไปหาเจ้าของฟาร์ม
ขับไปตามที่
ครับ
อืม
ไปหาเจ้าของฟาร์ม เจ้าของฟาร์มก็ เราก็ต้องไปสืบว่าคนเนี้ยเขาอยู่ที่ไหน
ค่ะ
อืม
แล้วก็ตอนหลังเราสืบได้เราก็เลยเรียกตำรวจเนี่ยมาเชิญเขาไปคุยที่โรงพัก
ค่ะ
เพราะว่าเราก็ไม่มีเงิน
ครับ
เขาก็ไม่จ่ายเรา
ค่ะ
อ่า
แต่พอไปคุยที่โรงพักสามีเขาก็เอาเงินมาจ่ายเราเนี่ยเราก็เลยได้เงินกลับมา
อืม ต้องไปคุยที่โรง
อืม
อืม
พักถึงจะได้ฟาร์ม
อืม
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ได้ฟาร์มอืม
<chuckles>
ช่วงนั้นนี่พี่ทัศนีนี่ก็ให้กำลังใจกันแล้วยังฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ มีพิเศษ
อ๋อตอนนั้น
อ่าก็ใช่ตรงนั้นก็คือหมายถึงว่าคือหมายว่าเมื่อกี้ที่เราตะโกนกันในปีสี่สาม
ช่วงนี้
ค่ะ
ว่า
ครับ
เราต้องพรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะดี
เราจะดี
เราจะดีขึ้น
ขึ้น
ขึ้น
พรุ่งนี้เราจะดีขึ้นเราจะดีขึ้นทุกวัน
ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมตอนแล้วผมก็บอกเขาอีกว่าเนื่องจากว่าเขาตื่นก่อนผมผมก็บอกว่าตอนทุกๆเช้าเนี่ยนะให้เขา
อืม
อ่า
กรอกหูผม
อ่า
ว่าคุณทำได้คุณทำได้
ว่า
นี่
แต่ผมก็จะบอกว่าไอ้ที่ทำได้แปลว่าคือผมต้องมีเป้าก่อนนะ
ค่ะ
ครับ
ผมก็จะบอกว่าผมฝันว่าเป็นต้องต้องผมต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
อ่า
แล้วเขาพอเขาพูดปั๊บผมก็จะนึกภาพที่ผมฝันนะ
อืม
อื
นึกเลย
อืม
ม
ค่ะ
แล้วก็อย่างเงี้ย
เสริมกำลังใจกันนะพอบอกว่าคุณ
เสริมกำลังใจ
ค่ะ
ทำได้ก็ทำอะไรได้ยังไงเนี่ยนะ
ครับ
อืม
ก็ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันตลอดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วพี่ทัศนีก็ทุกเช้าเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ก็ทุกเช้าค่ะตื่นมาก่อนคือ
ทุกเช้ามา
ค่ะ
พี่ต้องตื่นก่อน
อืม
แล้วก็พูดคำว่า
เขาอย่าง คุณทำได้คุณทำได้คุณทำได้พูดหลายย้ำๆหลายๆครั้งอะค่ะ
อืม
อืม
ย้ำจนเหมือนกับว่าให้เขารู้ให้เรารู้รู้สึกว่าเขากำลังรับรู้แล้วนะคือ
อืม
การรับรู้ของเขาคือต้องพลิกตัวนะคะต้องแบบกระดุกกระดิ
ค่ะ
<laughs>
กอะไร
ช่วง
ต้องมี
อย่างเงี้ย
เช้าใช่ไหมคะ
ต้องมีปฏิอะไร
ค่ะต้องมี
แล้ว
ปฏิกิริยาหน่อยอืม
ปฏิกิริยาว่ารับรู้แล้ว
พูดคำนี้กี่นานขนาดไหนคะ
เป็นเดือนเป็นปี
ระยะเวลาโอ้เป็นปีค่ะนานเลย
เป็นปีเลยนะ
ทุก
ค่ะ
ครับ
เช้าเลย
ใช่ค่ะ
อืม
พูดอย่างนี้
ค่ะ
เพราะจริงๆก็เหมือนกับว่าอยู่ในในใจตลอดเวลาตลอดทั้ง
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนนอนถึงจนถึงตื่นนอน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นะครับว่าพี่ดอกเตอร์ก็มีการวางเป้าหมาย
ค่ะ
นะครับทำบุญส่งเสริมแล้วก็ทำงานจนเรียกว่าเข้มเข้มเข้มข้น
อืม ค่ะ
หนักแน่นอะไรเงี้ยแล้วพี่ทัศนีก็ต้องให้กำลังใจว่าคุณทำได้นะคุณ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะใช่
ทำได้
และพี่
ค่ะ
โอ้
ทัศนีก็อยู่ในเหตุการณ์ตลอดเนาะล้มลุกคลุกคลานมาด้วยกันแล้วก็ไม่
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะสู้สู้
สุดยอด
ท้อ
มาตลอด
สู้ด้วยกันอยู่เสมอเลย
ค่ะ
อืม
เนี่ย
นี่ใกล้ใกล้จะถึง Nature Gift หรือยังคะ
อ๋อ
ยังค่ะ
เกือบเกือบแล้วเกือบ
ยัง
ครับ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
อีกเหรอคะ
เกือบแล้วนะ
ยัง
อ๋อเหรอเหรอ
อ่ะแล้วไงต่อฮะไปจากธุรกิจตรงนั้น
คราวนี้เราก็ทำอาหารเสริมกุ้ง
อืม
ครับ
แล้วใช่ไหม
ครับ
มันก็ไม่มีคนซื้อเพราะว่าโนเนม
อืม
ค่ะ
เราก็เลยพอมาถึงปีสี่ห้าเนี่ย ผมก็เอ๊ะเราน่าจะทำอาหารเสริมคนนะ
อื
อืม
เออแล้วเราก็เลยถามน้องเอ๋เนี่ยน้องเอ๋เนี่ยว่าเอ๊ะเราจะตั้งชื่อว่าอะไรดีน้องเอ๋ก็บอก
ม
ครับ
เออน่าจะตั้งชื่อว่าเนเจอร์กิฟเป็นของขวัญจากธรรมชาติ
อ๋
อ๋อ
เราก็เลยเอา
อ
เอาสาหร่ายสไปรูน่าสมัยช่วงนั้นเนี่ยสาหร่ายเกลียวทอง
กำลังฮิตเลย
กำลังฮิตพอดีแล้ว
กำลังฮิต
ใช่
เราแต่เราทำดีกว่าคนอื่นนะเราเอาพวกวิตามินแร่ธาตุใส่เข้าไปด้วย
อืม
ค่ะ
เออก็ดีกว่าคนอื่น
อืม
ครับ
เพื่อตอนนี้พอเราทำเสร็จปั๊บเราก็เอาไปขาย
อืม
ใส่แคปซูลให้ลูกสองคนเนี่ยไปเดินขายแถวศรีราช
อืม ค่ะ อืม
ปรากฏว่าไม่มีใครซื้อสักขวดนะ
อ๋อ ตอนแรกนี่เริ่มจากแคปซูล
อ่าเป็น
แคปซูล
อ่าอ่าอ่า
แคปซูลก็ไม่มี
ไม่ใช่ซีโรแคลในปัจจุบันนี้ใช่ไหม
มัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันอาจจะดูเหมือน
คนละสูตรกันเลยใช่ไหมฮะ
คนละสูตร
คนละสูตร
อืม
พอเหมือนเป็นแต่แคปซูลมันจะดูเหมือนยาใช่ไหมคะ
อืมปรากฏ
อืม
เป็นไปได้
ว่าไม่มีใครซื้อ
เออ
ทีนี้เราก็สองคนต้องทำไงเราก็พยายามอย่างเราก็ไป ร้านยาขายยาแถวจักรวรรดิใกล้ๆพาหุรัดเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วเราก็ไปคุยกับร้านยาร้านยาก็บอกว่าเดี๋ยวรอให้ให้เขาปิดร้านก่อน
อืม
อืม
สักสองสามทุ่ม
ครับ
เราสองคนก็เลยไปหานั่งนั่งรอที่ดีโอสยาม
ครับ
เพื่อที่จะรอให้เขาปิดร้าน
ค่ะ
อืม
แต่พอเขาปิดร้านเนี่ยเราก็เราเราก็เดินไปหาเขาเขาก็ไม่คุยกับเราอีก
ครับ
no name Nature
อ๋อ อืม
ฉันไม่รู้จักอีก
Gift no name
แล้ว
เสร็จแล้ว
แล้ว
แล้วมีการไปผ่านโอยงโอยอะไรไหมครับ เพราะว่ามันเป็นอาหาร
อ๋อผ่าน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 
อ๋อผ่าน
ผ่านเรียบร้อยผ่าน
คือตอนนั้นก็ผ่านแล้วนะ
อ๋อก่อนที่เราจะใส่นี่เราต้องเชิญอย.มาตอนนั้นเราใช้เมื่อกี้ที่บอกว่าผมถูกยึดโรงงาน
ครับ
อืมอืม
ถูกยึดเอ่อบริษัทใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ผมก็เลยย้ายเข้ามาที่ทำงานที่บ้าน
อา
ค่ะ
เอาห้องห้องรับแขกมาเป็นออฟฟิศ
ครับ
ค่ะ
แล้วเอาโรงรถเนี่ยมาเป็นโรงงาน
อา
อ๋อ
แต่ว่าเรากั้นเป็นห้องนะ
ครับ
พอกั้นเป็นห้องแล้วก็เชิญอย.เข้ามาตรวจเขาก็จะมาแนะนำว่าเราต้องกั้นยังไงกั้นยังไง
ค่ะ อืม อืม
อา ครับ
เพียงแต่ว่าช่วงแรกก็ยังขายไม่ได้
อืม
ก็ยังขายไม่ได้
ถึงแม้จะมีอย.
ยัง No name
อืมถึงแม้ถึงถึงแม้มีอย.
ค่ะ
อา
อืม
แต่ว่ามันโนเนม
ค่ะ
ก็ขายไม่ได้
ครับ อืม
พอขายไม่ได้เนี่ยเอ่อ